ออก มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเที่ยวนี้บอกว่าออกกันมาแบบนี้กระจุยกระจายกระเจิงกระเจิงคู่นี้เป็นการพายชิงถ้วยพระราชทานชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเอาละเว้ยล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือกระสิงห์หลงนักกินไม่ธรรมดาตอนที่สายใส่ฝีพายช้างหลังเอาละเว้ยเที่ยวนี้ต่างคนต่างพายเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปมาลองน้ำสีแดงเจ้าแม่ประดู่ทองมาเจอใครไม่เจอเจอในนามสิงห์ยนต์และกิจมาใบต่อใบตาต่อตามาต่างคนต่างอันต่างคนต่างวันต่างคนต่างเบ้มองด้วยสายตาประดูจะหนีได้หรือไม่ได้
ไป ครับในเมื่อโจรสายหรือว่าสิงห์รณกิจไปแรงใจขึ้นมาปาดู รณกิจปาดูรณกิจ
มาดู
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 รถ
เข้า
เป็น
ให้
ขอเสียงตบมือหน่อย
ลิเกมา
ประดูจะอยู่หรือจะไป เอาทำนายกันได้ไหมแล้วนี
โอ้โ
่
ลองทำนายดูครับ
ห
แม้ลนกิจ หรือก็พายดี ต่างคนต่างบีกันใหญ่ กระจุยกระจาย เลยนะครับเที่ยวนี้และต่างคนต่างดีน่าดู แม้พายกันมา
เป็นไง
และท่านผู้ชมอยากรู้
ขนลุกว่ะ
พายกันมาผู้ชมอยากรู้ เอ้าจะบอกให้ดู ก็ได้
ใครวะเนี่ย
เรือที่ชนะ
เป็นไง
นะจ๊ะพี่น้อง ยกให้ประดูทอง เข้าไป
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ ยกธงแดงให้
เจ้า